การท่องเที่ยวที่บางกระเจ้ากันบ้าง คุณผู้ชมทราบกันดีว่าบางกระเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นปอดของคนเมือง
อืม
สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดเพราะว่ามีพื้นที่สีเขียวอยู่
ครับ
ล่าสุดค่ะทางด้านอปทนะคะเขาเตรียมที่จะประกาศให้บางกระเจ้านะคะเป็นพื้นที่พิเศษเดินหน้าสร้างการรับรู้ลุยสองโครงการ ศึกษาจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาและโครงการยกระดับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนสู่สากล ซึ่งก็คาดนะคะว่าเร็วที่สุดก็คือสิ้นปีนี้จะเสนอเข้าครม.นายชัชพลจรูญพงศ์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการค่ะได้แถลงกิจกรรมสร้างความเข้าใจในการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนตามหลักเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนสำหรับแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าซึ่งจากศักยภาพพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าแล้วก็ชื่อเสียงในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สมบูรณ์ทั้งทรัพยากรธรรมชาติและวิถีชีวิตที่มีอัตลักษณ์แล้วก็ยังเป็นพื้นที่อยู่ติดกับกรุงเทพนะคะเป็นพื้นที่เมืองหลวงอีกแห่งหนึ่งนะคะของมหานครการท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกรัฐบาลค่ะจึงมีแนวคิดที่จะรักษาความสมบูรณ์นี้ไว้ให้เป็นสมบัติของการท่องเที่ยวของไทยโดยมีผู้อยู่อาศัยชุมชนและก็ทุกหน่วยงานในพื้นที่นะคะต้องได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการตั้งแต่ต้นและต้องได้รับการดูแลยกระดับคุณภาพชีวิตไปพร้อมๆกับการยกระดับมาตรฐานให้เป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนการดำเนินงานนั้นค่ะในปีงบประมาณนี้นะคะทางอพทเนี่ยได้ทำสองโครงการสำคัญก็คือหนึ่งโครงการศึกษาความเหมาะสมการประกาศพื้นที่พิเศษคุ้งบางกระเจ้าและจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาการท่องเที่ยวพื้นที่พิเศษคุ้งบางกระเจ้าและสองก็คือโครงการพัฒนาพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนมาตรฐานสากลซึ่งก็มีเป้าหมายนะคะในการที่จะพัฒนาให้คุ้งบางกระเจ้านั้นเป็นพื้นที่ต้นแบบการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนตามหลักเกณฑ์ จี เอส ที ซี ดังนั้นค่ะทางอปทนะคะจึงได้จัดกิจกรรมสร้างความเข้าใจในการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั้นได้รับรู้เข้าใจถึงแนวทางการทำงานและร่วมบูรณาการการทำงานร่วมกันนะคะเปิดประสบการณ์ที่มีเป้าหมายสำคัญคือในพื้นที่เกิดการพัฒนาการท่องเที่ยวสร้างผลประโยชน์สูงสุดและเกิดผลกระทบเชิงลบให้น้อยที่สุดต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมประชาชนที่อยู่อาศัยนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ประโยชน์และคุณค่าจากฐานทุนทางทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรมที่มีอยู่อย่างเป็นสากล